เขาก็เห็นผมปุ๊บอาจารย์เขาก็เลย เรียกบอกนิมนต์หน่อยค่ะแล้วก็ยื่นปัจจัยให้ผม ผมก็เลยบอกว่าโยมอาตมาไม่รับนะ ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
อืม
ในจิตที่โยมคิดจะทำบุญ พอพูดแบบนี้ปุ๊บโยมเขายิ้มนะอาจารย์
อืม
ทันทีที่โยมยิ้มอาจารย์จิตแล้วผมก็ระลึก อยู่ๆมันก็เหมือนกับระลึกได้อาจารย์ผมไประลึกตอนที่ผมเป็นฆราวาสแล้วไปถวายพระไตรปิฎก แล้วจิตเป็นกุศลตลอดเลยนะอาจารย์เดินจนกระทั่งไปถึงบ้านโยมที่ใส่บาตรนะอาจารย์โยมกุศลเนี่ยหล่อเลี้ยงตลอดเลยแล้วผมก็ระลึกถึงตัวเองที่กำลังถวายพระไตรปิฎกชวนคนมาชวนอะไรพวกนี้อาจารย์
อืม อืม
มันตอนนั้นนะอาจารย์อยู่ๆแบบ พอหลังจากที่ผม ไม่รับสตางค์อาจารย์แล้วอยู่ๆสัญญาเนี่ยตัวนี้มันผุดขึ้นมาเลยอาจารย์
อืม
เป็นส่วนของกุศลเป็นส่วนที่ผมทำเอาไว้อะอาจารย์
ก็เป็นได้ อารมณ์มันต่างกัน
ครับแต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราไปผมก็ ให้ทานเยอะมากเลยนะทำไมผมถึงไปคิดเรื่อง การให้พระไตรปิฎกผมก็ไม่เข้าใจอยู่ๆเรื่องนี้มันขึ้นมาเลยนะอาจารย์ เด่นขึ้นมาเลยอ่ะ
แล้วแต่ สัญญาในอดีต
ครับ
มันจำอันไหนได้ชัดเจนฝาดอันนั้นมันก็ขึ้นมา ก็ได้
แล้วอาการของปิติที่ผมเกิดนี่มันยังเป็นสมาธิอยู่ไหมครับอาจารย์
มันเป็นคล้ายๆอย่างหนึ่งเรียกโสมนัส
ครับครับ
มันคล้ายๆกับปีติแต่มันเป็นโสมนัสมันยินดีพอใจ
ครับ
ในบุญกุศล
ใช่ใช่อาจารย์
ในตัวนั้นนะฮะเป็นโสมนัส
อืม ครับ
โสมนัสที่เกิดจากบุญกุศลที่เคยทำแล้วและระลึกได้
ครับ
นะฮะ ระลึกถึงบุญกุศลนั้น
ครับ
นะก็สามารถเกิดได้นะฮะ แล้วก็สมาธิก็คล้ายๆอย่างนี้อีกเหมือนกันนะ สมาธิที่มีความสุขอ่ะ
ครับ
มีสุขเป็นเหตุใกล้ ก็เป็น แบบคล้ายๆกับโสมนัสเหมือนกัน
ครับ
โสมนัสก็มี ความยินดีพอใจเพลิดเพลินในบุญกุศลที่ได้ทำแล้วและที่กำลังทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เกิดได้อย่างเงี้ยเกิดได้
เอ๊ะอาจารย์ครับที่ผมคุยกับโยมอ๋อยอะแล้วโยมอ๋อยบอกว่าผมอะไม่ปกติ เพราะว่าเขาถามผมว่าท่านเห็นรถวิ่งเนี่ยปกติไหมผมบอกก็ปกติ อันนี้พอรับฟังได้
ก็ใช่อะที่แต่ที่ไม่ปกติคือเห็นนก
ครับ เขาบอก
แล้วพอเมื่อกี้มาเห็นนกก็ปกติอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
มันมีเครื่องเปรียบเทียบที่ว่าบางครั้งมันไม่ปกติ นะบางครั้ง มันปกติ
ครับ
นะปกติในที่นี้หมายถึงเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสปั๊บมันก็เต็มที่เลย
ครับครับ
เนี่ยอย่าง
เหมือนอย่างตอนเนี้ยอาจารย์
ลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อนก็เต็มที่เลย
ลมพัด กลิ่นหญ้าผมยังได้กลิ่นเลยนะ
อย่างนี้ฮะ
ครับ
หรือว่าเสียงก็ชัดเจนเลย
ครับอาจารย์
นะหรือว่า เสียงนกอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างมันชัดเจนทั้งหมดนะฮะออกมาเต็มร้อยแต่ถ้ามันไม่ชัดเจน เห็นก็ไม่รู้เป็นอะไรได้ยินก็ไม่รู้เป็นอะไรนั่นแหละคือไม่ปกติ
ครับ ผมอะได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงคนปั่นจักรยานกันน่ะอาจารย์ผมได้ยินแม้กระทั่งขนาดนั้นเลยอะเขาปั่นกั่นมา5-6คนผมได้ยินเสียงเอ๊ะเสียงอะไรมาปุ๊บผมหันโอ้ผมมานั่งคิดนี่ขนาดเสียงจักรยานเรายังได้ยิน
ใช มันสามารถได้ยินได้แล้วก็ออกมารู้เต็มร้อย
ครับ ครับ
กับที่มันไม่เต็มร้อยสินั่นแหละมันก็
อืม
เข้าถ้ำอยู่นั่นแหละ ก็ย้ายมันออกมาก็ได้ นะ
อาจารย์ครับการเข้าถ้ำของผมเมื่อก่อนเนี่ยผมหมายความว่าผมไม่รับรู้อะไรเลยนะอาจารย์แต่เนี่ยมันยังรู้อยู่
ใช่แต่ตอนนี้มันรับรู้แต่ว่าไม่ชัดเจน
มันยังรู้อยู่
นะและที่ผมบอกว่าเปลี่ยนอารมณ์ก็ได้ไม่สนใจตรงนั้นก็ได้
อ๋อ ครับ
เช่น ทางตาเห็นแล้วไม่ชัดเจนเลิกสนใจก็ได้ ไปสนใจเสียงเนี่ย
ครับ
ยกตัวอย่างนี้อัดเสียงมาก็ชัดเจน
ครับ
เอาไปฟังไอ้ที่มันชัดเจนไอ้ที่ไม่ชัดเจนก็เลิกสนใจมัน
อ๋อเลิกไปเลยใช่ไหมครับ
เลิกไปเลยนะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปนั่นนี่อะไรก็มันนะไม่สนใจมันก็แล้วกัน
ครับ
แล้วก็เอาไอ้ที่ชัดเจนนะทุกอารมณ์ทุกทวารที่ชัดเจน ไอ้ที่ไม่ชัดเจนบางครั้งก็ปล่อยมัน แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาปกตินะ
ใช่อาจารย์มันวันนั้นน่ะตอนผมเดินกลับทุกอย่างก็ปกติหมดหมดเลยนะอาจารย์
ใช่มันต้องกลับมาปกติ
ครับ
นะมันต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้มันเลิกสนใจ เปลี่ยนอารมณ์ตรงนี้คือเลิกสนใจเขา
ครับ ดีนะผมเห็นแค่นกมันสโลว์ผมไม่เห็นรถสโลว์นี่ยุ่งเลยนะอาจารย์
มันจริงๆแล้วมันเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นแหละที่มันเข้าถ้ำนั่นเอง
ครับ
แล้วมันจึงออกมารับรู้ไม่เต็มร้อย นะก็เปลี่ยนอารมณ์อย่างที่ว่าเลิกสนใจไป เปลี่ยนอารมณ์ที่มันมาชัดเจนอย่างเช่นเสียงกำลังได้ยินเงี้ย
ครับ
มันก็จะชัดเจนหรือลมพัดมาเย็นหรือร้อนมันจะชัดเจน เนี่ย
เออครับอาจารย์ผมมีข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งอะอาจารย์เวลาผมปฏิบัติอะ ถ้ามันช่วงระยะเวลาที่มันเข้าถ้ำอะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งหายไปบ่อยๆเลยอาจารย์
อะไรหาย
รูป
นะ
รูปครับอาจารย์
รูปอะไร
รูปเดินครับ อย่างเวลาผมไปเนี่ยผมจะถอดรองเท้าใช่ไหมอาจารย์แล้วเดินไอ้ช่วงพวกนี้ผมสังเกตหลายรอบนะอาจารย์ผมจะไม่รับรู้ถึงรูปเดินได้
อ๋อ อ๋อนั่นน่ะแสดงว่าเข้าถ้ำแล้ว
ครับปกติเนี่ยผมจะรับรู้อาจารย์เดินไปเนี่ยผมจะรับรู้
นะ แล้วก็บางทีมันออกมารับรู้ก็
มัน
ไม่เต็มร้อย
ทำมันเหมือนมาๆหายๆ
นั่นแหละ
เท่าที่ผมสังเกตนะอาจารย์
ก็ จริงๆแล้วต้องเลิกสนใจเรื่องการทำสมาธิตรงนั้นเพราะตัวนี้มันเป็นเหตุให้จิตรวมตัว
อืม
และมันทำให้เข้าถ้ำบ่อย
ครับ
ผมบอกหลายครั้งแล้วนะแต่ท่านไม่ยอมเลิกเองอ่ะผมว่าเลิกสนใจในการนั่งสมาธิตรงนั้น
ครับ แต่ผมไม่ได้นั่งสมาธินะอาจารย์ผมดูรูปนั่งอยู่นะอาจารย์
อ๋อบางทีไอ้การที่ไปดูรูปนั่งกับนั่งสมาธิตัวนั้นน่ะมันไปรวมกัน มันไปรวมเป็นอันเดียวกัน แล้วมันแยกไม่ออกว่าคือนั่งสมาธิห
หรือดูรูปนั่ง
รือดูรูปนั่ง ต้องไม่เอาทั้งสองอย่างนะฮะนั่งแบบนั่งแก้เมื่อย ไม่ต้องไปทำนั่งสมาธิไม่ต้องไปดูรูปนั่งตรงนั้นเพราะมันจะไปรวมที่เดียวกัน เนี่ยจุดเนี้ยที่ทำให้จิตมันรวมตัว และของเก่าคือสมาธิมันมารวมกับ ไอ้ไปดูว่า
ของใหม่
รูปนั่งตรงนั้น
อ๋อ
แต่รูปนั่งของท่านมันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย แต่มันรวมรู้อยู่ที่ใจ เอาอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะ
ครับ
ถ้ามารู้ที่กายอ่ะเนี่ย
ครับ
มารู้รูปที่ยืนก็มารู้ที่กายความรู้สึกมารู้กายที่กำลังยืน
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไปรู้อยู่ที่ใจ ตัวนั้นก็คือมันเข้าถ้ำแล้ว
ผมรู้ได้ยากมากเลยอะไอความรู้สึก
ก็ ถ้าหากว่ามันรู้ได้ยากตรงนี้เลิกดูเลิกสนใจ
ผมจะไปรู้ที่ใจมากกว่า
นั่นนะที่มันคอยจะไปรู้ตรงนี้แล้วมันจะทำให้ ประสาทสัมผัสบางส่วนมันเสีย มันรับรู้ไม่เต็มร้อย นะ
อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้ ให้ผมฟังละเอียดหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ว่ารู้สึกในการยืนมันเป็นยังไงอาจารย์
อย่างตอนนี้ถ้ารู้สึกว่ามันเย็นหรือร้อนไหม
อ๋อ
มันรู้ที่กาย เนี่ยรู้ที่กายก็อย่างนี้นะฮะ
อ๋อใช่ผมรู้สึกว่าลมพัดมาแล้วรู้สึกเย็น
อย่างนี้คือรู้ที่กาย
อ๋อรู้ที่กายใช่ไหมครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้รู้ที่กายตัวเนี้ย
ครับ
มันก็คือมันไปรู้อยู่ที่ใจ
รู้อยู่ที่ใจว่าผมยืนแค่นั้นใช่ไหมครับ
เนี่ยตัวนี้แหละแล้วกับสมาธิมันไปรวมกับไอ้ตัวนี้อยู่ ไปรวมอยู่ที่ใจตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย เนี่ยเวลาท่านขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกาย
ครับครับ
ท่านต้องออกมารู้อย่างนี้ แต่ถ้าไม่ออกมารู้อย่างนี้มันจะรู้อยู่ที่ใจ และมันจะไปรวมกับสมาธิของเก่า มันไปรวมกันกับสมาธิที่เคยทำมาแล้ว และตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาที่ว่าเห็นก็ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันไปรวมอย่างนี้ แม้แต่เวลาเดินยืนนั่งนอนเนี่ย ตรงนี้ต้องไม่ทำกับมันนะ ต้องไม่ปฏิบัติแบบนั้นเพราะว่ามันจะไปรวมอยู่ที่ใจ มันไม่ออกมารู้ที่กาย ความรู้สึกตัวมันต้องออกมารู้ที่กายที่กำลังยืน เนี่ย ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจ ต้องแยกให้ออกสองอันเนี่ย แต่ถ้าหากว่าไปรวมอยู่ที่ใจกับสมาธิมันไปรวมด้วย มันไปรวมสองอย่างอันเดียวกันเลยอ่ะแล้วมันแยกกันไม่ออกก็
มัน
สมาธิกับความรู้สึกที่ไปรู้
ขนาดอาจารย์พูดแบบนี้ผมยังแยกไม่ออกเลยนะ
รูป นั่นที่มันแยกไม่ออกไงตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีสมาธิน่ะ
เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนตัวเดียวกันเลยอะ
มันเป็นตัวเดียวกันกับไอ้ความรู้สึกตัวที่ไปรู้รูปยืนเดินนั่งนอน มันไปรู้อยู่ที่ใจเหมือนกัน มันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย เนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็น เห็นไหมฮะ รู้ที่กายรู้แบบนี้ฮะแล้วความรู้สึกตัวมารู้รูปที่ยืนก็รู้ที่กายข้างนอกนี่ ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจ แต่ใจออกมารู้กายที่กำลังยืน เหมือนลมพัดมาก็รู้สึกที่กายที่เย็น เห็นไหม
ที่
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าไม่ออกมารู้กายอย่างนี้มันก็คือรู้อยู่ที่ใจ
ทำไมมันดูยากจังเลย
มันไม่ยากหรอกแต่ที่ยากเพราะว่ามันมีสมาธิ เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นอยู่
ขนาดอาจารย์พูดเนี่ยผมพยายามจะแบ่งผมแบ่งไม่ได้เลย
ต้องเลิกทำไปก่อนเลิกทำสมาธิไปก่อน เลิกทำแล้วก็เลิกกำหนดเลิกพิจารณาตรงนี้ไปก่อนอยู่แบบปกติธรรมดา
อ๋อ
อยู่แบบไม่ปฏิบัติอ่ะ
อยู่แบบไม่ปฏิบัติใช่ไหม
เพราะที่อยู่แบบปฏิบัตินะมันจะมีการทำ เรียกว่าทำกรรมฐานอยู่
โดยที่ผมไม่รู้
แล้วก็ไปรวมๆอยู่ที่ใจ แล้วไปรวมกับไอ้สมาธิของเก่า แล้วตรงเนี้ยมันจะแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องเลิกไปก่อนเลิกปฏิบัติทั้งสมาธิทั้งที่ปฏิบัติทั้งหมดนะ อยู่แบบปกติธรรมดาไม่ปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นจะไม่มีการปฏิบัติอะไร แต่ถ้าเริ่มมีการปฏิบัติปั๊บ มันจะมีรูปแบบในการปฏิบัติจิตอะ คิดจะปฏิบัติตรงนั้นน่ะ ที่ผมพูดบ่อยๆอะพอจิตคิดจะปฏิบัติตรงนั้นมันจะรวมอยู่ที่ใจ
ชักใช่ไหม แล้วมันมีกำลังด้วย
แล้วมันเลยแยกกันไม่ออก แต่พอละท่านเลิกทั้งปฏิบัติแบบของเก่าที่แบบสมาธิ
ครับ
แล้วก็ของใหม่
ครับ
นะแล้วก็อยู่แบบปกติธรรมดาไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ย แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่รู้อะไรมันต้องรู้ว่าเพราะว่าประสาทสัมผัสอย่างดีลมพัดมาก็ต้องรู้เย็นหรือร้อน ปวดหรือเมื่อย เนี่ยต้องรู้แบบนี้ครับ
อาจารย์ ถ้าสมมติว่าเรารู้ปวดหรือเมื่อยเนี่ยอาจารย์ เราหรือเรารู้รูปมาครับอาจารย์
รู้สิรู้เวทนาปวดเมื่อยอย่างเมื่อกี้ท่านจะจามท่านก็รู้
รู้
เนี่ย
รู้ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ที่จะผิดปกติ เนี่ยลมพัดมารู้สึก
รู้ครับ
เนี่ยก็ต้องอย่างนี้ฮะเนี่ยไม่ได้คิดจะปฏิบัติอะไร เสียงนกร้องเมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
นั่นแหละเราไม่ได้คิดจะปฏิบัติอะไร แล้วบางทีมันเหมือนกับตาก็เห็น หูก็ได้ยิน กายก็กระทบสัมผัสเย็นร้อน เนี่ยธรรมชาติเดี๋ยวนี้มีอยู่ โดยที่เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติอะไร
ทำไมกับผมมันดูยากจังเลย
ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจตรงนี้นะ แล้วพอท่านเลิกปฏิบัติทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งของเก่าของใหม่เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาอยู่แบบปกติธรรมดา เรียนรู้กับธรรมชาติให้ธรรมชาติมันสอนเรา เพราะก่อนหน้านั้นน่ะเราคอยไป สอนธรรมชาติมันอยู่ เขาคิดว่าเราจะต้อง ปฏิบัติมันมีพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วมันก็ไปรวมอยู่ที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละนะฮะ ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนามันก็ไปยำใหญ่ รวมกันอยู่แล้วก็แยกกันไม่ออก แต่เนี้ยพอท่านเลิกทำอย่างนั้นนะทั้งสองอย่างอะ
ครับ
ลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อนเสียงนกร้องก็ได้ยิน เนี่ยปกติอย่างนี้แหละครับไม่ได้คิดว่าจะปฏิบัติอะไร ไม่ได้คิดว่าจะกำหนดอะไร เนี่ยนะ แล้วทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน มันก็จะรู้ของมันเองโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรกับมัน ไม่ต้อง คิดว่าเราจะต้องปฏิบัติต้องมีอะไรพิเศษตรงนั้นไม่ต้องมีอะไรหรอก
ครับ
ไม่ต้องมีอะไร
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่รู้อะไร
ครับ
เพราะประสาทสัมผัสมันยังดีอารมณ์มากระทบมันก็ต้องรู้ นะ
อาจารย์ให้ผม เลิกทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแล้วก็ให้
ผมบอกท่านหลายหนแล้วท่านไม่ยอมเลิกอะ
ผม
แล้วมันก็เลยแยกกันไม่ออก
ตอนนี้ผม
เนี่ย ท่านลองเรียนรู้ได้ยินเสียงนกไหมฮะเนี่ยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วท่านไปต้องไปกำหนดไปต้องไปพิจารณาต้องไปทำอะไรก็มันล่ะ
อ่า ผมว่าผมน่าจะจริงอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ทั้งสมถะและวิปัสสนาผมยำกันมั่วไปหมดแล้วอาจารย์
มันยำกันอยู่นะฮะมันแยกกันไม่ออก
จนผมแยกไม่ออกแล้วอะอาจารย์
แต่พอท่านเลิกทั้งสองอย่างเนี่ย แล้วรู้แบบธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวมันมาเอง อารมณ์ไหนมาก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับมัน นะหรือไม่รู้ เข้าถ้ำก็ไปเรียนรู้กับเขาอีกเพราะว่าเคยทำมามันจะต้องไปตรงนั้นแหละ นะแล้วสมาธิตัวนี้ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะ
ผมก็นึกว่า ครับ
ไปไหนอ่ะมันมาไปของมันอย่างนี้แหละ
ผมก็นึกว่าผมจะออกได้ง่ายอาจารย์เอาเข้าจริงมันออกไม่ง่ายเลยนะอาจารย์
ก็ถ้าหากว่าท่านทำตามที่ผมแนะนำมันไม่ยาก ท่านเลิกปฏิบัติไปทั้งหมดแหละไม่ต้องปฏิบัติอยู่แบบปกติธรรมดา นะแล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติมัน แค่นี้แหละฮะแล้วเดี๋ยวมันจะรู้เองความต่างกัน ของสมถะและวิปัสสนา
ผมต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน
ไม่ท่านไม่ต้องคิดว่าจะไปแยกอะไรท่านเลิกทั้งสองอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะเรียนรู้เอง
รู้ของมันเองใช่ไหมครับ
อย่างธรรมชาติเนี่ย เสียงมันมาปรากฏเนี่ยก็ได้ยินใช่ไหมทางหู เนี่ยลมพัดมาสัมผัสทางกายมันก็รู้มันแยกของมันเองแต่ละอารมณ์แต่ละทวารแต่ละวิญญาณ
ผม ผมคุยกับอาจารย์นี่ผมไม่ได้ปฏิบัติอะไรผมก็รู้หมด
ก็เอาแค่นี้แหละพอ
เอาแบบนี้เหรออาจารย์แล้ววันๆอาจารย์จะให้ผมทำยังไงล่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรไง
ผมเคยชินกับการ
ก็มาเรียนรู้กับที่เราเคยชินเคยทำเคยปฏิบัติ แล้วพอรู้ว่าจิตมันคิดชักชวนจะปฏิบัติก็เลิกแบบนั้น
เบื่อตายเลยครับอาจารย์
ผมบอกท่านหลายรอบแล้วท่านไม่ยอมเลิกเอง เรื่องนี้มันก็เลยไปยำใหญ่ไอ้ของเก่ากับของใหม่มันก็เลยแยกกันไม่ออกแต่พอท่านเลิกปฏิบัติแบบนั้นทั้งสองอย่างอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเรียนรู้เองว่าเนี่ยเสียงนกร้องก็ได้ยินเสียงลมพัดมาก็รู้ทางตาทางหูประสาทอะไรยังดีเดี๋ยวอารมณ์มากระทบมันก็รู้นี่แหละคือการปฏิบัติแบบธรรมชาติ
กลับมาเองใช่ไหม
นะแต่ที่ท่านทำมานะมันยังไม่เป็นธรรมชาติ มันยังไม่เต็มร้อย นะฮะ
เออ
เห็นก็ยังไม่ชัดเจน เนี่ย
อาจารย์ครับแล้วอย่างสมมุติว่าเสียงเพลงเนี่ยสมมตินะอาจารย์ถ้าเสียงเพลงมันเกิดขึ้นมาอีกอาจารย์จะให้ผมวางจิตแบบเมื่อวานนี้ไหม
ไม่ต้องไปวางอะไรก็มันก็เรียนรู้กับมันเพราะประสาทหูยังดีก็เรียนรู้กับเขา
ปล่อย ปล่อยมันเลยใช่ไหมครับ ก็คือก็ได้ยินไปถ้ามันเกิดโทสะก็ให้มันรู้ว่ามันเกิดไปใช่ไหมครับคือไม่ต้องไปวางไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมครับ
ก็ได้ยินสิ ก็ใช่ให้เรียนรู้กับมันเท่านั้นแหละไม่ต้องไปจัดไปวางอะไรกับมัน เนี่ยเสียงมาปรากฏ
ฮะ
ท่านรู้ไหมแล้วท่านไปจัดยังไงกับมันน่ะ
รู้ <chuckles> จัดไม่ได้
ท่านไม่มีหน้าที่ไปจัดอะไรกับมันเพราะประสาทหูยังดีน่าจะดีใจนะประสาทหูยังดี
แต่ดู แต่ว่าผมจัดการมัน ครับ
แต่ถ้าเกิดประสาทหูไม่ดีอ่ะเสียงมาก็ไม่ได้ยินเนี่ยแสดงว่าประสาทหูยังดี
ครับ
ใช่ไหมฮะ อารมณ์มากระทบเนี่ย เสียงมาปรากฏมันต้องเห็นมันต้องได้ยิน เนี่ยน่าจะดีใจว่าประสาทหูยังดีไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วไม่ต้องไปเพิ่มอะไร
ครับ
นะไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปอะไรกับมันนะแล้วแต่มันนะ ให้เสียงมันปรากฏของมันเอง แล้วประสาทหูยังดีมันก็ต้องได้ยิน แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน อย่าไปหาวิธีทำกับมันเพราะทำกับมันมันไปอีกเรื่องนึง มันไม่ได้เรียนรู้กับธรรมชาติหรอก มันไปสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วมันจะปิดบังธรรมชาติ ใช่ไหมฮะ เนี่ยให้ธรรมชาติมันเต็มที่ของมันรับรู้เต็มที่ลมพัดมาก็รับรู้เต็มที่เสียงมาปรากฏก็รับรู้เต็มที่ รับรู้แค่นี้แหละไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
มัน
มันก็ง่ายๆสบายๆชิวๆไปทำให้มันยาก
แต่ทำไมสำหรับผมมัน ฟังดูมันดูยากจังเลย